จุดเกิดเหตุผมแยกเป็นเอาภูเขาที่หนึ่งก่อนนะครับคือเขาแดง เขาแดงเนี่ยจุดเริ่มต้นมีการถางป่า ทำทางขึ้นภูเขาเขาแดงมีสองคดี คือคดีที่หนึ่งกับคดีที่สามหลังจากนั้นครับ มาทราบว่ามีจุดเกิดเหตุอีกจุดหนึ่ง คือ เขาน้อย เขาน้อยก็เป็นคดีที่สองผมก็บอกว่า ถ้าสาวไปถึงใคร ต้องจับคนนั้นมาลงโทษให้ได้ นะครับต้องเอาผิดให้ได้ เหมือนที่คุยกับผู้ว่า นะครับ ถ้าเราไม่เอาคนผิดมาลงโทษ ถ้าละเว้นหรือเลือกปฏิบัติ ผู้ว่าก็อยู่ไม่ได้ นะครับเพราะว่าผมได้โทรหาผู้ว่าแล้วว่าผู้ว่าไม่ได้นะ ต้องตรงไปตรงมา แม้กระทั่งญาติผมก็ต้องไม่ละเว้น นี่สามารถพี่น้องสื่อมวลชนสามารถไปถามผู้ว่าได้ ผมแถลงข่าว แล้วยืนยันว่าถ้าตัวผมเนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลาออกจากสสเลยวันนี้ก็ยังยืนยันอยู่ แต่ก็มี มีกระบวนการพยายามโยงให้ผมเกี่ยวข้องให้ได้เริ่มต้น ด้วยมีนักการเมืองอยู่คนหนึ่งอยู่กับคุณบรรจง ณแสเนี่ยทุกกรณีทุกคลิปที่ไปออก อยากพูดภาพรวมทั้งหมดตอบผมต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงแม้ว่าไม่ได้จับพี่อ้อยพี่สาวผมผมก็ต้องพูดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทำไมผมไม่เข้าไปในที่เกิดเหตุหลังจากนั้น ผมเนี่ยเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนบางกลุ่มถ้าผมไป เกรงว่าไปยุ่งเหยิงกับ พยานหลักฐานเรื่องที่สอง ผมเป็นคนฟ้องดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวร้ายผม ผมไปเหมือนไปกดดันพนักงานสอบสวนอีก เหมือนไปข่มขู่พยานได้อีก อย่าไปได้ดีกว่า เหตุผลข้อที่สามครับ ทราบดีว่า คดีที่หนึ่ง นะครับ มีผู้ต้องหาไปแสดงตนแล้วคือคุณสมบัติ คดีที่สอง เอาที่สามก่อนนะครับที่สามที่หัวกระแดง ไอ้นั่นไปขุดใต้เจดีย์ เพื่อหาของมีค่าครับ อันนั้นน่าจะพวกโจรหน้าร้อยธรรมดาคดีที่สามเอาที่สองครับ ที่เขาน้อย หลานสาวผมจริงๆนะครับวันนี้ก็ไปแสดงตนต่อ พนักงานสอบสวนชัดแจ้ง แล้วสาม พี่สาวผมก็เพิ่งถูกจับไปจริงนะครับเท็จจริงยังไงก็ไปว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจว่าไม่ควรเข้าไปแล้ว เราต้องให้เกียรติ กระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงนำเรียนกับพี่น้องว่า ข้อเท็จจริงตามลำดับผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็พยายาม ทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ปรากฏความผิดให้เร็วที่สุด คือบอกตรงๆนะผมเสียใจมาก นะครับ ผมเสียใจจนวันนี้เนี่ยผมไม่คุยด้วย นะครับทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้พิพากษานะครับว่าเขาผิดหรือไม่ผิดแต่วันนี้ผมไม่คุยด้วย นะครับแต่เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมต้องเดินหน้าต่อไป เพราะว่าผมต้องทำเพื่อพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ นะครับ ผมจะไปเอาความผิดของคนข้างตัวหรือคน ที่เป็นพวกเป็นพ้อง เอามาเป็นตัวชี้วัดไม่ได้ก็จะเห็นได้ว่าความเป็นพี่น้องความเป็นญาติความเป็นเพื่อน ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันผมไม่สนใจครับผมเดินหน้าเรื่องสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ จริงๆนะผมว่าคนที่มาสู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย <coughs> ดีมากๆแต่ควรจะเปิดใจให้กว้างกว่านี้ จริงๆรู้อยู่แล้วผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมาจับมือกับผมสู้คดีก็ว่ากันไป จะเป็นน้องเขาหรือน้องผมหรือพี่ผมหรือพี่เขาเนี่ยอย่าไปสนใจ ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรม มาจับมือแล้วเดินหน้าเรื่องสิ่งแวดล้อม ผมว่าน่าจะดี ส่วนที่จะฟื้นฟูที่นี่ครับผมได้คุยกับอาจารย์สืบ มาตลอดนะครับอาจารย์สืบสกุลศรีสุข ว่า เราต้องไม่ท้อถอยต่อการผลักดันให้สงขลาเป็นมรดกโลก คุยกับอาจารย์สืบว่าเรื่องนี้ไม่มีผล เพราะปลายเดือนนี้เราจะรับ เจ้าหน้าที่จาก ยูเนสโกมามาประเทศไทย เพื่อมามีส่วนร่วม รับรู้แล้วก็ผลักดันให้สงขลาสู่มรดกโลกนี่ผมยังเดินต่อไปครับ เรื่องผลักดันสงขลาสู่มรดกโลกส่วนฟื้นฟูพื้นที่ที่มีปัญหา ที่โดนลุกล้ำแล้วเนี่ยครับ ผมว่ากรมศิลปากร วันนี้ต้องคิดแผนบูรณะแล้ว นะครับคิดแผนไม่เสร็จสิ้น นะครับเมื่อคดีจบเราจะได้บูรณะเลย คือผมอยากฝากอย่างนี้ครับว่าเราเดินหน้าพัฒนาวัตถุต่างๆเรื่องจิตใจ จิตใจคนก็ต้องพัฒนาด้วย อย่าไปเหยียบย่ำซ้ำเติมคนอื่น โดยที่ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงที่แน่ชัด พูดจาก้าวร้าวคนโน้นคนนี้ผมถือว่านี่คือวัฒนธรรมที่ จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังๆด้วย ผมเห็นด้วยกับความค้าขายความขัดแย้งนะครับ ตรงไหนมีความขัดแย้งตัวเองมีค่านี่ผมเห็นด้วย นะครับเราต้องพยายามลดความขัดแย้งให้ได้เอาเหตุเอาผลมานั่งคุยกันตรงไหนที่ร่วมกันได้ก็ร่วมกัน คือถ้าผมพูดเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็ถล่มผมอีกว่า ชายมองแต่การเมือง แต่ผมอยากให้ พวกเราช่วยกันสร้างวัฒนธรรมการเมืองกันใหม่ เอาความดีเอาความเข้าใจความช่วยเหลือประชาชนให้พี่น้องประชาชนตัดสินกระบวนการประชาธิปไตย ต้องใช้เสียงส่วนใหญ่มาตัดสินรอบหน้าคุณแข่งกับผมผมก็ยินดี ผมแพ้ผมก็ได้กลับบ้าน ผมอยากให้ทุกคนคิดอย่างนี้สังคมการเมืองจะมีความสุขครับ ผมต้องฟ้องให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะพึ่งพาใคร ให้ผมไปออกสื่อโต้เถียงกับพี่น้องประชาชนทุกวันมันก็กระไรอยู่เราเป็น ตัวแทนของประชาชน แต่ว่า งานนี้ไม่ใช่คุณบรรจงคนเดียวผมว่ามีกระบวนการทางการเมือง ให้ข้อมูลสื่อบางฉบับเขาก็ส่งซิกมาที่ผม นะการเมืองในจังหวัดบ้างการเมือง ระดับชาติที่อยู่ที่กรุงเทพบ้าง ผสมรวมกัน ถึงทีนี้ผมอยากกราบเรียนกับพี่น้องว่า ผมเนี่ยหนึ่งสถานะที่หนึ่งผมเป็นสส ผมได้คะแนนมาอันดับหนึ่งของจังหวัดสงขลา แล้วคนที่ไปเลือกผมเขาจะรู้สึกยังไง นะครับ เขารู้สึกยังไงนายกชายเขาไปหาเสียงเดินหาเสียงกัน แล้วอยู่ๆประพฤติชั่ว หากินกับโบราณสถานหากินกับสิ่งแวดล้อมและตัวเองไปทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อม นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง ในสถานะที่ผม เป็นคนสำคัญที่ผลักดันให้มีคณะกรรมการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดซึ่งมีจังหวัดเดียวในประเทศไทยครับคือสงขลา ผมก็คิดว่าอยากให้สงขลาเป็นต้นแบบที่จะกู้เอกราชทางสิ่งแวดล้อมให้กับประเทศไทยแล้วเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้ผมไปดูแลสิ่งแวดล้อม ผมไปทะเลาะโรงงานอุตสาหกรรมที่ไม่ดีแล้วถ้าผมมามีมลทินเรื่องอย่างนี้ครับ แล้วคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดเขาจะรู้สึกยังไงกับผมเรื่องที่สามพี่น้องครับ ผมจะเป็นสสสมัยแรกของจังหวัดสงขลา แต่ผมได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ ให้เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วถ้าผมชั่วลักษณะอย่างนี้ครับ พวกเขาจะรู้สึกยังไง พรรคประชาธิปัตย์เขาจะรู้สึกยังไง การที่ไปโจมตีผมแล้วถ้าไปดูในคอมเมนต์นะครับ ด่าผมเสียเสียหายหายเละตุ้มเป๊ะที่สำคัญกว่านั้นครับ ครอบครัวผม นะครับลูกสาวคนเล็กผมไปโรงเรียน เพื่อนถามพ่อเธอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องบุกรุกโบราณสถานด้วยหรือผมอยากชี้ให้ผมให้พี่น้องเห็นว่าผมนี่เสียหายมากผมเนี่ยอยากกลับเรียนกับพี่น้องว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟ้องใครเลย นะครับนี่เป็นครั้งแรก ผมก็เลยฟ้องคุณบรรจง ณแสว่า สิ่งที่คุณทำให้ผมเสียหาย ดังที่ผมกล่าวมาแล้ว ผมอยากให้ศาลสถิตยุติธรรมเป็นคนพิพากษา เมื่อวานผมได้รับหลังจากรายการหมาแก่ผมไม่ได้ดูตอนเช้านะครับ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์โทรศัพท์หาผมว่านายก ช่วยดูเรื่องหมาแก่หน่อย คุณต้องชี้แจงนะ คุณต้องอธิบายนะเพราะว่าเขาพูดด้านเดียว ผมบอก พี่สบายใจได้ผมเป็นคนจริง เงินในกระเป๋าผมบางวันมีบางวันไม่มีแต่ความจริงของผมมีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเวลาเขาบอกว่าผมมั่นใจผมมั่นใจในตัวคุณ ผมก็บอกด้วยวันนี้ผมจะแถลงข่าว นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์มีเหตุมีผลนะครับผมเนี่ยเป็นตัวแทนประชาชน ไม่สามารถเลือกคนนี้เลือกคนนี้เลือกคนนี้ได้เลย ประชาชนมีสิทธิ์เลือกผมและไม่เลือกผมได้ แต่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกประชาชนเลย นะครับทุกคนคือพี่น้องเราทั้งหมด